เริ่มเข้าสู่เดือนใหม่กันอีกแล้ว สำหรับในเดือนนี้ก็มีเกมสนุกน่าเล่นที่อิงคัดสรรมาแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามกันอีกเช่นเคยค่ะ กับ สิบ อันดับเกมใหม่น่าเล่นประจำเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ส่วนในคลิปนี้จะมีเกมไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้างต้องมาดูกัน หากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ อันดับที่ สิบ Sakura Wars สำหรับเกมนี้เหล่าเกมเมอร์รุ่นเก่าคงเคยได้ยินชื่อกันบ้างนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Sakura Wars หรือเกมซากุระไทเซนที่ได้เริ่มเปิดตัวเกมภาคใหม่ออกมา และตัวเกมนี้ก็ได้มีการพัฒนาออกมาให้มีภาพกราฟิกในสไตล์อนิเมะสามมิติที่ดูสวยงามดี มาพร้อมกับลายเส้นใหม่ของอาจารย์คุโบะจากเรื่องบลีชเทพมรณะโดยตัวเกมนี้ก็มีการเล่าเรื่องราวหลังจากเกมภาค ห้า เป็นเวลา สิบสอง ปี และในตอนนั้นกองกำลังหน่วยบุปผาจากญี่ปุ่น ปารีส และนิวยอร์กต่างหายตัวไปจากเหตุการณ์สงครามกวาดล้างปีศาจ มาในคราวนี้ก็ได้มีการก่อตั้งหน่วยบุปผาขึ้นมาใหม่จากทั่วโลก รวมถึงหน่วยตัวแทนของโลกมารวมตัวกันเพื่อเตรียมรับมือกับสงครามครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะภายในเกมนี้ยังได้มีการใส่ระบบการต่อสู้แบบแท็กทีมตัวละคร พร้อมขับหุ่นยนต์ไปปราบเหล่าคู่ต่อสู้ แถมตัวเกมยังมีการเพิ่มเติมระบบความสัมพันธ์ที่ผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการเลือกคำตอบในบทสนทนา เพื่อทำการกระชับมิตรกับตัวละครกันมากขึ้นได้อีกด้วย สำหรับตัวเกมนี้ก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น PlayStation สี่ ค่ะ อันดับที่ เก้า Cloudpunk ในเกมต่อมาถือเป็นเกมที่เปิดตัวออกมาได้สักพักแล้ว กับเกมจำลองการเป็นคนส่งของในธีมไซเบอร์พังก์นครที่รายล้อมไปด้วยเหล่าแสงไฟนีออนสีสดใส โดยตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นมารับบทเป็นราเนีย คนส่งของกึ่งผิดกฎหมายในองค์กร Cloudpunk ณ เมืองเนวาลิส มหานครสมัยใหม่ ที่ผู้เล่นสามารถทำการขับรถกินลมชมวิว ทำการออกสำรวจเมืองแห่งนี้ในการหาเบาะแสปริศนาต่างๆ เพื่อคลี่คลายปมลึกลับของเหล่าอาชญากรผ่านตัวละครหลักซึ่งทางเราสามารถมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับเหล่าผู้คนภายในเมือง ในการศึกษาเรื่องราวต่างๆได้อย่างอิสระ โดยทุกๆการตัดสินใจของทางผู้เล่นนั้น อาจส่งผลกระทบต่อเมืองแห่งนี้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แถมในการเดินทางของเราก็ยังมีโอกาสได้ค้นพบทรัพย์สมบัติ ไอเทมพิเศษที่เราสามารถนำมาขายได้ผลผลิตต่อบริษัทของเรามากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะและหากคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และ Xbox One ค่ะ อันดับที่ แปด Moving Out ใครที่ชอบเกมสไตล์ Overcooked มากวนป่วนกับเพื่อนแบบนี้ อิงก็ขอมาแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Moving Out อีกหนึ่งเกมจำลองการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ ที่ผู้เล่นจะมารับบทเป็นพนักงานแห่ง เอฟ เอ อาร์ ที มีหน้าที่ในการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์สิ่งของต่างๆได้ทุกเวลา และภายในเกมนี้ก็มีภารกิจให้ทางเราได้ทำกันในแต่ละด่านกว่า ห้าสิบ ชนิด ทางผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นในโหมด Single Player หรือว่าจะเล่นโหมด Co-op สนุกกับเพื่อนๆก็สนุกไม่เบาเลยค่ะ โดยการขนย้ายสิ่งของมันไม่ง่ายอย่างที่คิด ในแต่ละด่านนั้นก็จะมีสิ่งกีดขวาง มีอุปสรรคหลากหลายอย่างให้ทางผู้เล่นต้องร่วมมือกันขนย้ายของ ตั้งแต่การขนของที่ต้องอาศัยการโยนของให้กัน การรับส่งไปมา สถานที่ที่สามารถพังทลายได้ พบเจอกับเรื่องราวไม่คาดฝันที่ไม่คิดว่าจะมีในเกมมันก็กลับมี หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ป่วนเกรียนของเหล่าเพื่อนๆพนักงานก็อาจทำให้เราหัวร้อนกันได้ นับว่าเป็นเกมที่ใช้ความสามัคคี หรืออาจจะเป็นเกมทำลายมิตรภาพไปในตัว ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอนะคะ โดยตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี Mac PlayStation สี่ Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ อันดับที่ เจ็ด Billion Road ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดูน่าเล่นสำหรับคนชอบเกมเศรษฐีสุดแฟนตาซี ที่จะพาผู้เล่นออกเดินทางทั่วหัวเมืองใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น โดยตัวเกมนี้จะรองรับการเล่นสูงสุดได้ถึง สี่ คน ซึ่งทางผู้เล่นแต่ละคนจะต้องทำแข่งขันกับเวลาในการกว้านซื้อสิ่งปลูกสร้าง หรือธุรกิจต่างๆ เพื่อชิงความได้เปรียบเป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมากที่สุดก่อนจบเกม ภายในเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้รับเงินทุกครั้งเมื่อเดินไปถึงจุดที่มีอสังหาริมทรัพย์ชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านซูชิในย่านกินซ่า หรือว่าจะเป็นร้านสินค้าในอากิฮาบาระ เมื่อลงทุนไปแล้วนั้น ผู้เล่นจะต้องรอจนถึงช่วงที่จะได้รับเงินปันผลในเดือนมีนาคมนอกจากนี้ยังมีเหล่ามอนสเตอร์ที่จะมาพร้อม skill ฮาๆไว้กลั่นแกล้งคู่ต่อสู้ หรืออาจจะถูกส่งเข้ามาขโมยเงินของเราก็เป็นได้ค่ะ สำหรับตัวเกมนี้จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก เมษายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี และ Nintendo Switch สำหรับฝั่ง Nintendo Switch สามารถเล่นแบ่งจอยกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะคะ อันดับที่ หก Predator Hunting Grounds ถือว่าเป็นเกมแอคชั่น พี วี พี หนึ่งต่อสี่ ในสไตล์ Dead by Daylight ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ชื่อดังในอดีตอย่าง Predator โดยตัวเกมได้นำเสนอฉากหลังเป็นป่ารกทึบอันห่างไกลในทวีปอเมริกาใต้ อันเป็นสถานที่ที่ทาง Predator จะเข้าไปล่าเหยื่ออันสุดท้าทายภายในเกมนี้ สำหรับตัวเกมนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายด้วยกันค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นจะได้รับบทเป็น Predator ที่ต้องออกไล่ล่าเหล่าผู้เล่นทีละคน ด้วยเทคโนโลยีจากนอกโลกอันสุดอันตรายและที่เหลือนั้นจะมารับบทเป็นฝ่ายทีม ทหารชั้นยอดมากฝีมือที่ถูกส่งมาปฏิบัติภารกิจให้แล้วเสร็จก่อนที่ Predator จะมาพบตัวเข้า โดยทางฝ่าย Fireteam จะมาพร้อมกับคลาสอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพ Assault สาย Scout และสาย Support ในส่วนของแต่ละสายอาชีพนั้นก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยเป็นของตัวเอง และแต่ละสายอาชีพก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่แตกต่างกัน จะมีให้ทางผู้เล่นได้เลือกอาวุธโจมตีในระยะใกล้อย่างลูกซอง ระยะกลางด้วยปืนไรเฟิลจู่โจม และก็มีอาวุธในระยะไกลด้วยเครื่องมือพิเศษสำหรับเกมนี้จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี และ PlayStation สี่ ค่ะ อันดับที่ ห้า Gears Tactics อีกหนึ่งเกมจากซีรีส์ Gears ที่ทำออกมาได้ดูน่าสนใจดีกับเกมแนว Turn-Based Strategy เน้นการวางแผนกลยุทธ์ที่ตัวเกมได้มีการบอกเล่าเรื่องราวถึง สิบสอง ปีก่อนเกมเกียร์ภาคแรก ตัวเกมนี้ได้มีการพูดถึงเมืองบนดาวเคราะห์เซราที่เริ่มเข้าสู่ยุคสงคราม เหล่ามอนสเตอร์สัตว์ประหลาดบุกมาทำลายล้างโลกแห่งนี้ เหล่าผู้คนที่รอดชีวิตต่างระเหตุหนีไปอยู่ใต้ดิน และมีเพียงกลุ่มมนุษย์ผู้เป็นความหวังสุดท้ายที่ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้มาช่วยปกป้องโลกใบนี้ โดยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นเกฟเดียที่สามารถสั่งการพัฒนากำลังพลช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ทำการรวบรวมผู้มีฝีมือมาร่วมต่อสู้กับฝูงมอนสเตอร์ เพื่อสาวไปถึงตัวผู้บงการกำจัดแกนนำกองทัพมอนสเตอร์ผู้บุกรุกในครั้งนี้ให้สิ้นซากเลยค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบการอัปเกรดตัวละครทำการอัปเกรดอาวุธเพื่อเสริมประสิทธิภาพการรบ พร้อมรับภารกิจต่างๆที่ดาหน้าเข้ามาในการต่อสู้ เราสามารถวางกลยุทธ์ได้อย่างอิสระทำการปรับเปลี่ยนเทคนิคเพื่อรองรับสถานการณ์ได้ แถมยังมีโอกาสในการปะทะกับบอสสุดโหดที่จะเข้ามาท้าทายเราอีกด้วยค่ะสำหรับตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี และ Xbox One ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ อันดับที่ สี่ Minecraft Dungeons นับว่าเป็นเกม sandbox ชื่อดังที่ได้ทำการอัปเกรดความสนุกในแบบเกมผจญภัยที่เร้าใจมากขึ้นกว่าเดิม โดยตัวเกมนี้ได้นำเสนอเรื่องราวของวายร้าย Archvillager ที่มาพบกับสิ่งประดิษฐ์สามารถมอบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ให้เขาได้ในการกดขี่ ใช้พลังในการรังแกชาวบ้าน ก่อการร้ายปล้นหมู่บ้านทั่วทั้งแผ่นดินเกิดความวุ่นวายต่างๆ ที่จะให้ทางผู้เล่นและเหล่าพ้องเพื่อน มาต่อสู้เอาชนะจอมมารร้ายให้จนได้ค่ะโดยตัวเกมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Diablo และเป็นเกมที่ทำออกมาในรูปแบบเกม Action Adventure ที่เน้นการตะลุย dungeon ต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจร้าย เดินหน้าค้นหาสมบัติอันล้ำค่า และการออกสำรวจ dungeon ที่มีระดับความยากให้ทางผู้เล่นได้ท้าทายกันสำหรับเกมนี้เราก็สามารถเล่นกับคนอื่นๆ หรือจะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกัน สี่ คนในการต่อสู้กับเหล่าศัตรู ทำการแก้ไขปริศนาต่างๆให้สนุกกันก็ได้ค่ะสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ อันดับที่ สาม Trials of Mana เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกมมานาผลงานจากค่าย Square Enix เจ้าพ่อเกม อาร์ พี จี ในตำนาน ที่ตัวเกมนี้ทำออกมาในรูปแบบเกม Action อาร์ พี จี ค่ะ โดยตัวเกมจะมาเล่าถึงเรื่องราวการผจญภัยของเหล่าผู้กล้าที่ได้รับหน้าที่ในการมาปกป้องโลกที่ถูกทำลายจากเงื้อมมือของเหล่ามารร้าย และตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นทำการเลือกตัวละครจากทั้งหมด หก ตัว ซึ่งในช่วงแรกนั้นก็จะมีตัวละครของเนื้อเรื่องหลักให้ทำการเลือกกันแค่ สาม ตัวค่ะในส่วนของการเริ่มต้นของพวกเขานั้นจะมีต้นกำเนิดเรื่องราวคนละแบบขึ้นอยู่กับทางผู้เล่นเลือกตัวละครนั้นๆ และภายในเกมนี้ผู้เล่นสามารถทำการจัดปาร์ตี้ทีม นำเหล่าตัวละครต่างๆมาร่วมออกเดินทางปราบเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจพร้อมมาสนุกกับเรื่องราวในโลกอันสุดแฟนตาซีแห่งนี้ ที่ตัวเกมได้มีการพัฒนาเรื่องภาพกราฟิกออกมาได้อย่างสวยงามน่าเล่นดีค่ะอีกทั้งตัวเกมนี้ก็มีระบบการติดตั้ง skill เพิ่มค่าสถานะเพื่อเสริมแกร่งให้กับตัวละครของเรามีทักษะความสามารถในการโจมตีมากยิ่งขึ้นและในส่วนของเกมนี้ก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และก็ Nintendo Switch ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามกันได้เลยค่ะ อันดับที่ สอง Resident Evil สาม ในเดือนนี้จะขาดไปไม่ได้เลยกับตำนานเกมสาวแกร่งเกาะอกสู้ซอมบี้ที่สาวกเกม Resident Evil ต้องรู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil สาม สำหรับตัวเกมในภาคนี้จะเป็นฉบับรีเมคที่ทางผู้เล่นจะได้มาสวมบทบาทเป็นสาวแกร่งจิลวาเลนไทน์กับการทำภารกิจครั้งสำคัญปะทะกับฝูงซอมบี้อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของทีไวรัสทำให้บ้านเมืองโกลาหลก่อนหลบหนีออกจากเมืองแรคคูนซิตี้ซึ่งทางอัมเบลล่าก็ได้ส่งสุดยอดอาวุธสังหารบอสคู่ปรับอย่างเนเมซิสออกมาไล่ล่าหน่วยสตาร์ที่ยังคงเหลือรอดให้ทางผู้เล่นท้าทายกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยความสามารถของเจ้าเนเมซิสในภาคนี้ก็ถูกอัปเกรดมาให้โหดขึ้นมากกว่าเดิม และตัวเกมก็ยังมีการดำเนินเรื่องราวที่น่าติดตาม มาพร้อมกับเหล่าซอมบี้สายพันธุ์ต่างๆที่ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น แถมทางผู้เล่นยังสามารถทำการออกสำรวจในเมืองแรคคูนซิตี้ได้อย่างอิสระมากขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมซีรีส์นี้ ตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สาม เมษายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และก็ Xbox One นะคะ อันดับที่ หนึ่ง Final Fantasy VII Remake เชื่อว่าเกมเมอร์หลายคนคงกำลังรอคอยการมาถึงของสุดยอดเกมตำนาน เจ อาร์ พี จี อย่างเกมที่มีชื่อว่า Final Fantasy เจ็ด กันแน่นอนเลยค่ะ โดยตัวเกมนี้ก็ได้มีการหยิบเอาเกม Final Fantasy เจ็ด มาทำการรีเมคใหม่ทั้งหมด ทั้งในเรื่องของภาพกราฟิก และสถานที่ต่างๆที่นอกจากจะปรับปรุงให้สวยงามแล้ว ยังได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดให้ทางผู้เล่นได้ทำการออกสำรวจ ดื่มด่ำไปกับเรื่องราวตามโครงเดิม แต่ก็มีการเรียบเรียงเนื้อหาขึ้นมาใหม่อยู่หลายส่วนเลยค่ะและในส่วนของระบบการต่อสู้ภายในเกมนี้จะมีความแตกต่างไปจากของเดิมพอสมควร ตัวเกมจะเน้นความเป็นเกมแอคชั่นกึ่งกลยุทธ์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายบนพื้นฐานระบบการต่อสู้แบบป้อนคำสั่ง ซึ่งตัวละครภายในปาร์ตี้ของเกมนี้สามารถทำการสลับเปลี่ยนในขณะต่อสู้ เราสามารถใช้การสลับตัวละครเพื่ออาศัยทักษะของแต่ละตัวในการสร้างความได้เปรียบกับการต่อสู้ในแต่ละสถานการณ์ได้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่รออยู่นั้นตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น PlayStation สี่ นะคะ ในคลิปนี้ทางอิงก็ได้มาแนะนำเกมใหม่น่าเล่นประจำเดือนเมษายนจัดเต็มกันครบทั้ง สิบ เกมแล้ว คงมีเกมที่ชื่นชอบกันบ้างนะคะ ใครที่อยากจะดูคลิปเกมอื่นๆ สามารถดูที่ช่องของเราได้เลยค่ะ มีแนะนำกันอีกเพียบ และหากคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบอิงมาแนะนำเกมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ